บายดีพี่น้องป้องป้ายสุขุสุคน มัดหลังจากมัดเข่าแล้วกับพี่น้อง มันแห้งมันมังเนี่ยก็ เอาลงเอารถไถลงมาแก่เนาะ บ่ได้ดอก เฮ็ดเวียกรวมญาติพี่น้อง ลูกหลาน มีอ้ายเฮาแล้วก็น้องชายแล้วก็น้องสาวเนาะ แล้วก็มีลีลันดีแท็กเนาะพอไก่ทอง น้องภูวิน ภูวิน ยืนเบิ่งเขาเจ้ายังมาค้นพี่ มันขับบ่เก่งนะ มันจะไปทางไหนนั่นน่ะ
ทางคันหน้าต่ำพุ่นแหล้ว
เออ คือบ่ขับเป็นขับเป็นอยู่บ่ ใช้เดือนกฐินน่ะ
ส่งไก่
แล่นแฮงหลาย ผ่อนลงเลยเต้ บ่มีผ่อนนำรถน่ะ เออผ่อนลงแน่รถก็ได้บ่มีผ่อน เสือกเอามายังแท็กน่ะ ให้เบาไข่นะครับ ลีลันน่ะมีแต่เร่ง จะนำสิเตะ คอยแน่ มันบ่บ่ดับดอกรถคอยนะ ไปชนซะไอ้วินน่ะ หน้าสีให้เนาะ เออซ้ำนั่นก็บ่ดับดอก เบิ่งน้ำมันนี่เด้อ มันอันนั้นมันบ่ทันมันเด้อ รถสี่เกียร์นี่ นั่นนั่นนั่น เบรกเบรก เขาค้นก็ได้ละ แหงอยู่บ่ ธรรมดาทีนี้เนาะ
ลุ่มพุ่มมันจะแหงอันนี้เทิงมันแหง
อืม ตัวน่ะผู้ที่กินข้าวแล้วจะลุกเอา
นี่ไปเอาตัวนี้ก่อน
ฮะ เฮาว่ารถรถ
นี่แล่นไปนี่
คนละรถ
แล่นไปนี่ แล่นไปนี่ไปเข้าฮะ
เออ
เอา
แน่แน่อ้าวหมดหัวเลย เนี่ยเนี่ย อีแดงไป
ทางออกพวกอะไร
เออลง ให้เบาไข่นะครับ
เอารถที่ได้นะลงไปแต่นี่มันจะไวมันกิน
ลิ เออเอาเอาขั้นนะครับไป
คันนี้ไปเพื่อจะไขประตูเด็กกันนี่ ตาอะไร
เอาไปไหว้ฮันเดอร์ลัน นั่นนะ ในเงานะ อย่าไปอย่าไปตำเงานะนะ
ตำเงา เอาไอ้เงาอ่ะจอดตำเงาไอ้
อืม
ว่าเดี๋ยวพอดังเขาจะงม เดินหน่อยเขาจะเอา รถพี่มันเล็กไอ้หนู
เบิ่งแน่น่ะคอยนะเต้มันเหี่ยเบิดแล้วนี่ สิทธิ์
โอ้ยเฮียไก่จะลายอยู่ดอก
เขา เขาแหงน้อยเดียวนึง
เอาเกลือไก่ไปเป็นสอบเพ้นบ่
มันเหี่ยมันจะมันบ่มากินนะติ
แล้วก็เบิดทั้งเก่า
แทกกับพี่ลัน บนละน้อยพี่น้องเอ้ย เขาพี่นี่ได้บ่หลายดอก สิลุบอยู่
โอ้งานเนี่ยลูกพุด
หืม
ได้ครับมาอยู่บนโลก
เออมาโฮมไว้มองเดียวนี่ ซอยกันพี่น้อง คนละไม้ละมือ ยังอยู่หาให้ข้าวสุกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกให้นี่แหละพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือสิได้เกี่ยวอยู่ อันนี้รถ ป้าดำเนาะคันน่ะ คันก่อนน่ะรถเฮาพี่น้องเอาลงทางตะกร้าน่ะ สิกู้ข้าวอันนี้แล้วก็สิ กินปั้นกินข้าวซะก่อนสิลงมาอีกพี่น้อง ทางลุ่มพู้น ประมาณ สองรถไถแหละถ้าใส่เต็มๆก็รถไถเดียว บ่ได้เพราะรถซ้ำอันนี้นะ
ลงไปเอาได้จากได้พูดเผาแน่น่ะ
ผู้ เข้าทั้งผู้ โค้ง
โอ้ เห็นหมดเลย
ฮู้แล้วบาดนี้
คือเห็นว่าตันเบิดเขา
เออมันบ่ทันสุก เตรียมยู่เด้อวิน ขึ้นได้อยู่บ่นี่ อย่าไปใกล้มันหลายเด้อ เรียบร้อย หมุนติดติ้ว เข้ากลางนี่ยังประมาณอยู่ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด แถวละเจ็ดสองเจ็ดก็สิบสี่ สามเจ็ดก็สิบเอ็ดยังเศร้าเอ็ดให้พี่น้อง เข้าที่เข้ากลางเนาะ ที่บ่ทันสุกนี่เศร้าเอ็ดให้ บัดเข้าใกล้ที่สุกนี่ก็ประมาณเจ็ดให้ ได้เกี่ยวสามรุ่นเนาะ บ่ออกมาอีลอยน่ะมันแดด หมวกก็บ่พากันใส่ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ ภูวินกับกฐิน ขนข้าวลงจากรถพี่น้อง ขนแล้วเรียบร้อยเนาะ มาแต่ทางนาน่ะ เฮาเอาลงบ่ได้เนาะรถนะใช้ตีนเหล็กพี่น้อง เอาลงไปทางนาเคยหลา
ว้าวเราบ่เป็นตาว้าว
ปุ้งแล้วแม่ ใส่รถไถสองคันเนาะ
เกินไปไปมาสิบ่มีแห้งลายนี่
รถไถประดับนำพี่น้องแต่ว่าเอาคันนี้ เอาขึ้นมาใส่อยู่ในหน้าพอน้องเติ้นหั่นขนขึ้นสองเทื่อเพราะว่ามัน มันคันน่ะบ่ได้ใส่ตีนเหล็กแล้วมันลงบ่ได้ อ้าวมันสิเทียเบิดแล้วนี่
เออเออเกือบปีนลังกาลง เออเออ เห็ดจังเลยเห็ดขึ้นน้องจังเลยขึ้นน้องปึ๊บ
เข้าน้ำมาส่งอีกแล้ว
ขนเร็วๆ
อีกเร็วๆมันแดดลูก
เอาเล็กเดี๋ยวได้ ลอยเยอะดิ
ลอยละ ลอยไว้แท้
อยากลอย เป็นน้องเลยลอย
เขาเข่าเขาก็กินอิ่มเมื่อกี้นี่ทันทีสิลอย
โอ้ยกินอิ่มมากแฮงก็ลอยกูนี้
พากันบ่ใส่เสื้อกันหยอกกันยาวมันก็ลอยแล้ว
แต่มันมีแฮงมันกัดแหม่น
กินก็ได้เฮ็ดเวียกก็ได้เก่งเก่งเก่ง วินก็กฐินนี่
บ่เก่งทีนี้ เว้นลงคนเขาได้ทันเก่ง
เขาจะมาส่งน้ำพี่น้อง
พอทิน บ่ลงบนเขาขี้คานมา ขี้คานเนาะ คือว่าโอ้ขี้คาน
จะมามาขนน้ำพี่น้องเอาน้ำลงให้ ซอยกันลูกซอยกัน พากันกินข้าวแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นแล้วก็ ย่างปลานิล ปลาเผาพี่น้อง เผาปลา อยู่ร้านค้าเพิ่น ก็ปิ้งไก่ ป่นกบแกงหน่อไม้ปลาดำ
ใจวูบเลยได้นะ
หิบหิบเฮ็ด เออไว้ไว้ซะ จักสิได้จักสอบพี่น้องรุ่นเด้อรอบแรก ปั่นข้าวรอบแรกสิได้จักสอบ ประมาณสิบกว่าสอบพี่น้องเอ้ยน่าสิเบิดทงล่ะ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี